แล้วก็ถ่ายทำอยู่ในเรื่องกรงดอกสร้อยแล้วก็kratingg
ตอนนี้เบาลงกว่าตอนช่วงก่อนแล้วใช่ไหมคะหรือยังไง
อ่าเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาหนักแล้วครับ
เออ
จะเริ่มจะเจ็ดวันอีกรอบแล้วครับ
เป็นไงคะได้คนกลับมาแบบเจ็ดวัน อีกรอบหนึ่ง
ก็สนุกครับสนุกกับการทำงานต่อไปเพราะว่าเราก็เหมือนได้พักมาเยอะแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากทำงานแล้ว
อยากทำงานเต็มที่ครับผม
อย่างกงดอกสร้อยเป็นพีเรียดจะเป็นครั้งแรก
พิ เอ่อเป็นพีเรียดเรื่องแรกเลยครับผมแล้วก็เป็นพีเรียดทั้งสองเรื่องเลยในเจ็ดวันใช่ใช่สองเรื่องเลย
อืม โอ้
เป็นยังไงคะ
ครั้งนี้กลับมาเป็นพีเรียดเต็มตัวแบบ
เต็มตัวเลยครับก็คืออยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะแค่แบบเป็นพีเรียดแต่ทุกคนไม่ได้เรียนแบบ
อ่ะอ่าพีเรียดอาจจะแบบช่วงไม่ได้เต็มไม่ได้เต็มเรื่องแต่นี่คือพีเรียดทั้งเรื่องเลย
เป็นยังไงคะเห็นตัวเอง
หนักไหมคะพีเรียดเต็มตัวของเรา
สนุกสนุกแปลกดีแล้วก็เออต้องต้องทำการบ้านเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
โดยเฉพาะเรื่องอะไรการ
เรื่องการพูดเรื่องของ character อะไรด้วยครับ
ภาษาด้วยไหมคะเรื่องของการ
ภาษาอะไรอย่างที่แบบเป็นคำสร้อยของของของในยุคปัจจุบันคือพูดไม่ได้อะไรเงี้ยเรื่องอะเอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบต้องตัดทิ้งไปเลย
อืม
มีงงๆไหมคะในชีวิตประจำวันแบบ
อ่ามีงงไหมเหรอก็
ติดมาไหม
มันมีติดมาผู้กำกับก็เตือนว่าเอ้ยเมื่อกี้พูดนะเอาใหม่อีก take นึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ <chuckles>
เสื้อผ้าน้อยชิ้นไหมคะพอเป็นพีเรียด
แน่นครับ
โอ้ย <laughs>
คนจะคิดว่าอุ้ยพีเรียดถอดเสื้อแน่ๆไม่ครับสูทครับ
เออ เออ
ร้อนแค่ไหนก็สูทแน่นมากจริง
ดับฝันแฟนคลับเลยสี่คนอย่างงี้
ๆมันก็มีฉากถอดเสื้ออยู่
เออมีอยู่เนาะ
ก็มีก็มีบ้าง
เห็นเราคลิปเนี่ยก็นึกว่าเออต้องถอดเสื้อทั้ง
แต่มันก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างครับ
อืมอากาศแบบมีผลต่อการแบบใส่เสื้อไหมครับ
คือรวมๆแล้วมีเสื้อกล้ามเสื้อกั๊กเสื้อเชิ้ตสูทประมาณสี่ชั้นครับทีเดียวครับสี่ชั้น
เออ อืม อืม
แล้วก็บรรยากาศแบบเอ่อเกือบเกือบสี่สิบองศาประมาณ
โอ้
ค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควร
พอได้แต่งเต็มยศแล้วเป็นรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันเท่ครับเท่อะใช่แต่แต่บางเท่อยู่ประมาณห้านาทีแล้วเริ่มเริ่มเริ่มซับเหงื่อแล้วเออตอนนั้นใช่
เออ เปียกไปทั้งตัวเลยไหมคะนาทีที่เราต้องเข้าฉาก
คือหน้าอาจจะแบบเปียกบ้างอะไรเงี้ยแต่ข้างในคือแบบแฉะหมดเลยชุ่มหมดเลยถอดออกมาคือแบบ
อืม เปียกหมดเลย
ช่วงเวลากินข้าวพักเบรกนี่คือเป็นช่วงสวรรค์ของผมเลยคือรู้สึกว่าเย็นมาก
ชุ่มชุ่มก็บอกชุ่ม เออ
ถือเป็นการ burn ไหม
อืม
burn ในตัวโอ้โหไขมันออกเพียบ
อืมเดี๋ยว
ตอนนี้ไปได้เยอะยังครับ
ไอ้นะครับ
ตอนนี้ถ่ายไปได้เยอะยังครับ
เอ่อถ่ายได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับกรงดอกสร้อยครับแล้วก็อีกเรื่องนึงจะเปิดกล้อง
อืม
week หน้าครับ
แสดงว่าถ่ายพร้อมกันสองเรื่อง
ใช่ครับใช่
เดี๋ยว
พร้อมเนาะ
เออ
พร้อมครับ
เดี๋ยวพ้นเจ็ดวันจะกลับมาครับจะ comeback แล้วเนาะ
จะกลับมาแล้วครับ
เออ
วิ่งหนักค่ะออกร่างกายหนัก
อ่าก็มีแผนจะลงแบบว่างานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องซ้อมหน่อย
ระยะเท่าไหร่คะ
ฮาล์ฟมาราธอนครับ ครับ
เป็นครั้งแรกนะคะที่วิ่งระยะไกล
อ่าถ้า ที่ลงลงรายการคือไม่เคยครับอันนี้เป็นเป็นรายการใหญ่ผมก็เลยอยากจะลองดูเอาบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมต้อง warm ต้องซ้อมหนักขนาดไหนครับคน
ก็ต้องซ้อมให้หนักพอสมควรไม่งั้นว่าวันจริงคือน่าจะไม่รอดอะไร
<chuckles>
จริงๆครับต้องต้องไป
อืม อืม
ต้องแบบว่าเตรียมเตรียม warm เตรียมอะไร
คือก็ต้องฟิตทั้งกับกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็เรื่องของกับการการแบบคุมระบบหายใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องซ้อมเยอะพอสมควร
ลงสนามอืมลงสนามจริงช่วงไหนนะ
ช่วงพฤศจิกาครับช่วงประมาณกลางเดือน
โอ้ใกล้แล้วนี่
ใช่ใช่แล้วใช่
เวลาซ้อม
ยังมียังมีอยู่ถ้าวันไหนว่างแล้วก็รู้สึกว่าพักผ่อนเพียงพอก็ก็จะก็จะไปวิ่ง
เวลาไปไหนก็เหมือนเอารองเท้าไปซ้อมวิ่ง
ไม่ขนาดนั้นเอาที่แบบว่าเราเราต้องวางแผนว่าวันนี้ถ้าสมมติเลิกกองเร็วหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้วเรายังไหวอยู่เงี้ยเราก็
นี่ลงสนามคนเดียวเลยไหมคะหรือว่าชวนเพื่อนๆด้วย
ก็จะชวนรุ่นน้องไปสมิธอะไรอย่างเงี้ยก็ที่ที่เห็นในไอจีอะไรเงี้ยก็จะชวนไปคือน้องเขาก็ลงลงรายการนี้ด้วยก็ชวนกันไปวิ่ง
อ๋อ
แล้วคิดว่าจะทำเวลาได้ดีไหมคะ
อ่าเวลาเหรอเอาเอาแค่ให้มันรอดก่อนดีกว่า <laughs> ใช่ครับ
เออ
ให้ถึงเส้นชัย
เส้นชัยก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยว่ากันเรื่องเวลา
เราต้องระวังตัวเยอะไหมด้วยความที่เราเป็นพระเอกด้วยแล้วคอยสองเรื่องแล้วต้องไปอะไรกับความเร็วแบบเนี้ย
อาพลก่อนอีก
อ่าก็ก็ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าบางทีผมก็ไม่ไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียวมีปั่นจักรยานด้วยก็ต้องมีการ save อุปกรณ์ save ต่างๆคือต้องแบบต้องพร้อมครับ
มีคนเตือนไหมว่าช่วงนี้พักนิดนึงอะไรที่มันจะเกิดอุบัติเหตุได้อะไรแบบเนี้ย
อ่าก็มีให้ระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็โอเคครับก็ก็คือรับฟังไว้แล้วก็มีสติไม่ประมาท
อีกสักแค่ไหน
ไม่เลยมาแล้วครับ
โอ้
<laughs> เลยมาแล้วเลยมาแล้ว
อาพลขออนุญาตถามถึงล่าสุดเพื่อนสนิทเรา kratingg ค่ะโดนเรื่องของคดี
ครับ
Forex เรามีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนเราหรือยังคะ
อ่าเออช่วงหลังผมไปเจอล่าสุดก็คืองานที่ที่ไปรำบวงสรวงตอนเปิดเอ่อตอนละคร
อืม
on วันแรกนะก็
อืม
คือเราก็ไม่เคยได้คุยเรื่องอะไรอย่างนี้เลยก็คือคุยกันเรื่องแบบใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยเรื่องกีฬาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องละครอะไร
อืม อืม
แต่ถามว่าสนิทไหมก็คือสนิทแล้วก็เคยร่วมงานกันมาจากละครเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมช่องด้วย
อืมแต่ด้วยความสนิทของเราตัว kratingg เองก็ไม่ได้มีการชักชวนหรือทำอะไรเรา
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับก็คือ คือทุกครั้งที่เจอคือกระทิงคือเราจะคุยกันเรื่องแบบเฮฮาเอ่อแล้วก็เรื่องกีฬาเรื่องแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยตลอดไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย
อืม อืม
พอมีเรื่องนี้เราเป็นห่วงเพื่อนมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็ ก็คือ อยากจะให้แบบว่าเป็นไปเอ่อเรื่องของความถูกต้องอยากให้เป็นไปตามความถูกต้องมากกว่า
ตัวเราแบบว่าไม่เคยมีใครมาชักชวนพี่ทำแบบนี้มันบ้าง
ไม่มีครับเพราะว่าเท่าที่เห็นในไอจีผมก็มีแต่ออกกำลังกายนะ
อืม
<laughs> ก็ก็ก็จะมีก็คือถ้าผมมีเนี่ยผมจะปรึกษาคุณพ่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
หรือส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบในเรื่องของการลงทุนอะไรอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับพล
เรียกได้ว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือว่าอะไรเงี้ยเราผมก็ตอนนี้ยังโฟกัสเรื่องของการแสดงแล้วก็เรื่องของกีฬาตอนนี้นะ
อืม
เอาเราได้มีการพูดคุยกับkratinggยังหลังจากที่น้องหลังจากที่เพื่อนมีข่าว
ที่เป็นที่เป็นประเด็นขึ้นมา
อ๋อยังยังไม่ได้คุยเลยครับยังไม่ได้คุยก็คือให้ให้เขาแบบ เอ่อจัดการเรื่องของเขาใช่ใช่ครับ
ออกมาเคลียร์ออกมาแบบชี้แจง
มีหลายคนถามไหมว่าเอ้ยเราเป็นเราโดนด้วยไหมอะไรอย่างนี้
อ่าทุกคนก็อาจจะสงสัยอันนี้เพราะว่าผมก็สนิทกับkratinggนะแต่จริงๆแล้วเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย
อืมอย่างวันนี้เพื่อนเราก็ไปออกรายการโหนกระแสด้วยมีโอกาสได้เห็นที่เขาออกมาชี้แจงบ้างหรือยังคะ
ครับ อ๋อตอนนั้นผมถ่ายละครอยู่ครับกำลังถ่ายละครอยู่ช่วงนั้นพอดีใช่เพราะก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งวิ่งมาจากกองเลย
เออ ไม่ได้ อ่ะ ยืนยันเนาะแบบเราไม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าไม่ได้มีการชักชวน
ครับผม ครับ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็อิน